ครับสวัสดีครับแฮ็กบ่าวดอยครับผม มาดูความเสียหายครับ หลังจากพายุเข้าครับ โอ้โห ดูครับ ส่งของเพิ่งมาครับ โอ้โห เสียหายอย่างหนักเลยครับ โอ้โห มาแรงจริงครับ โอ้ดูครับ โอ้โหต้นมงต้นไม้ไปหมดเลยครับ ดูครับ ใช้เลื่อยตัดครับ โอ้ สงสัยพายุ พายุเข้านี่โอ้โหแรงมากเลยครับ ถ่ายให้ดูแค่นี้นะครับ ไม่ได้ลงรถครับ โอ้ โหสงสัยลมแรงครับ หักหมดเลยครับ ดูครับ โอ้ โอ้ยาวเลยครับ โอ้ ขาผมมาสูบของนี่ไม่เท่าไหร่นะครับ ยังฝนตกเฉยๆนี่ไม่ ไม่ทราบว่าน่าจะลมแล้วครับ โอ้โหเสียหายอย่างหนักเลยครับ ดูไม้สักไม้อะไรหักหมดเลยครับ โอ้ อำเภอท่าสองยางครับ โอ้ ใครสัญจรไปมาโปรดใช้ความระมัดระวังด้วยครับ โอ้โห หน้ากองเลยครับ โอ้ประมาณสองสามกิโลได้ครับนี่น่าจะลมนะครับ โอ้ ร้อยครับโอ้ ดูบ้านหลังนี้ครับโอ้ ยอดแล้วครับ ดีครับหน้าฝนขับรถระมัดระวังครับ โอเคครับสวัสดีครับ